สวัสดีครับนี่ พบกับพรานยาวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ออกมาหาสั่นตอกคือเก่าครับผมมาเลาะเบิ่งไม้ทำกันนะครับ มากับช่างดุลสองคนนะครับวันนี้ ไม้ก็จะเป็นไม้ หน้าเขานะครับเขาหน้าปังตอนนี้ก็ เขาเริ่มออกห่วงแล้วครับ แต่ว่าไม้ค่อนข้างรกนะครับผม จะมีโตหรือเปล่านะครับไม้แบบแบบนี้ รอลุ้นน้ำกันครับผมมือแรง เรียบร้อยนะครับผม ฟังเสียงนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ฟังเสียงร้องครับ เจิมเรียบร้อยนะครับผม <laughs> ตัว limited นะครับ เจิมไปแล้วนะครับแอบข้างหลังนะครับแอบไม่เห็นเลยครับ มันรกนะครับ ฟังเสียงร้องครับแต้มใหญ่นะครับตัวนี้ <laughs> สวยสวยสวย ไปดูตัวกัน ร้อยข้างหลังนะครับตัวนี้ ดูไม้ครับรกมาก โอ้โหโอ้โหจะมากัดขาแล้วเนี่ย โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ดูตัวหนูด้วยกันนี่ ดูหางซะก่อนครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม ตัว limited นะครับผมตัวนี้ เจิมเรียบร้อยนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวไปดูตัวหนูกัน บักนี้เลยครับผม โอ้โห บักแห้งเลยครับผม โอ้โห ไข่ติ๋วนะครับผม แค่แห้งครับตัวนี้ โอ้กัดขาดซะหน่อย สุดยอดเลยครับผมไข่ติ๋ว แรงมากเลยครับผม ใส่สวยเลย เรียบร้อยนะครับผมไต้ติวเจิมให้เรียบร้อยนะครับ แลนมาหอดขานะเมื่อกี้แลนพามาหนีนะครับผม ไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ หนูมันเขามาแล้วผมบ่เห็นมันนะครับ นี่หนูจะซองโตนะครับแลนสวนกันอยู่นี่ เมื่อกี้น่าจะเห็นภาพไปนะครับผม โอเคนะครับผมไต้ติวคู่นี้นะครับผมเจิมไปแล้ว เป็นตัวหนูครับ โอเคนะครับผมโอเคนะ ฟังเสียงห้องครับผม ไซส์ใหญ่แน่นอนนี่